สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะมาพบกับคุณครูประยูรคำนวณสายอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาศิลปะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่อง การสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ในหัวข้อเครื่องจักสานงานทอและงานเขียนภาพค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบนะคะนักเรียนจะสามารถเล่าถึงที่มาของงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นได้ สอง นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์และวิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นได้ค่ะ การสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ในภาคต่างๆของประเทศไทยมีการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในท้องถิ่นนั้นๆนะคะโดยการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาง่ายภายในท้องถิ่นซึ่งมีความแตกต่างรวมถึงลักษณะภูมิประเทศและความเชื่อทางศาสนาที่มีผลต่อการสร้างสรรค์ผลงานงานทัศนศิลป์ในแต่ละท้องถิ่นนะคะจึงมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เรามาดูในหัวข้อแรกของการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนะคะ เกี่ยวกับเครื่องจักสานเครื่องจักสานนะคะเป็นการนำวัสดุที่หาได้ง่ายภายในท้องถิ่นเช่นไม้ไผ่หวายใบลานใบจากผักตบชวาไหลเป็นต้น นำมาสานเป็นภาชนะเครื่องใช้ต่างๆเพื่อประโยชน์ใช้สอยที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตค่ะ เครื่องจักสานที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ คุณครูมีภาพต้นไผ่ให้เด็กๆดูนะคะแล้วก็มี ท่อนไม้ไผ่นะคะที่แห้งแล้วจากนั้นก็มีการ จัดตอกนะคะแล้วก็นำมาสาน เป็นกระติกข้าวตะกร้าเป็นข้อง เป็นตะกร้าใส่ของเล็กๆนะคะ ยังมีเครื่องจักสานจากไม้ไผ่อีกนะคะอย่างเช่นพัด สุ่ม ฝาชี ตะกร้าใส่ของนะคะ เรามาดูวัสดุที่ทำจากหวายบ้างนะคะภาพฝั่งซ้ายมือนะคะก็จะเป็นภาพของต้นหวายลำกิ่งหวายนะคะ กิ่งหวายนะคะก่อนที่เราจะนำมานะคะนำมาสานเราก็ต้องมีการนำมาจักตอกนะคะ แล้วสามารถแล้วถึงจะสามารถนำมา สาน เป็นสิ่งของต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นตะกร้านะคะ เป็นกระติบข้าวเป็นขันโตกเป็นฝาชีหรือว่าเป็น กล่องไว้สำหรับใส่ของนะคะ ผักตบชวานะคะ เป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในน้ำนะคะ ก่อนที่จะนำผักตบชวามาจักสานนะคะ เราก็ต้องมีการ ตัดรากตัดใบของผักตบชวานะคะ จากนั้นก็มีการกรีด ให้ กรีดเป็นเส้นนะคะ จากนั้นก็เอาไปตากให้แห้ง แล้วถึงจะสามารถนำมาสานเป็นตะกร้า เป็นกระเป๋า เป็นตะกร้าใส่ของที่ระลึก หรือตะกร้าอื่นๆนะคะ ต่อไปนะคะ งานทอผ้า การทอผ้าเป็นการนำฝ้ายหรือไหมมาทอให้เป็นผืน เพื่อใช้ในการสวมใส่นุ่งห่ม ซึ่งกรรมวิธีการทอผ้าได้มีการถ่ายทอดให้แก่สมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงสืบทอดกันมาจากรุ่นไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง เปรียบเสมือนการอนุรักษ์มรดกและวัฒนธรรมค่ะ วัสดุไหม มัดย้อมสีนะคะ ก็จะมีนะคะ ไหม ตัวไหมเองนะคะ มีทั้ง ไหมเทียมและไหมจากธรรมชาตินะคะ ไหมธรรมชาติได้จาก ฝักดักแด้นั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแก่ก็จะนำ ตัวหม่อนตัวไหมนะคะนำไปเลี้ยงจนเกิดเป็นฝักดักแด้ จากนั้นก็เอาไปต้มแล้วก็มีการสาวไหมนะคะ เมื่อนะคะได้เส้นไหมมาแล้วนะคะ ก็จะมีการนำไป ย้อมสีต่างๆนะคะ จากนั้นก็นำไป มัดหมี่นะคะ ก็จะมีการทอผ้า การทอผ้าทั้งเป็น กี่กระตุกแล้วก็กี่มือนะคะ กี่เป็นเครื่องทอนะคะ และจากนั้นก็จะได้ผ้าทอที่ สวยงามนะคะ ตามลวดลายของ ผู้มัดเองและ ฝีมือที่ เนียนเรียบก็เกิดจากการทอผ้าด้วยเช่นกันนะคะ ผ้าไหมมัดย้อมสีจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีลวดลายเอกลักษณ์ที่มีอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมจากกัมพูชา และลวดลายที่บรรจงประดิษฐ์ขึ้นล้วนมีที่มามาจากความหมายอันเป็นมงคลค่ะ ต่อไปนะคะ ผ้าซิ่นตีนจกจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ผ้าซิ่นตีนจก ที่อำเภอแม่แจ่มนะคะ ถือเป็นศิลปะหัตถกรรมท้องถิ่นล้านนาที่สืบทอดเป็นมรดกทางวิถีชีวิตและวัฒนธรรมค่ะ เสื้อผ้าจากผ้าไหมนะคะ ก็จะมีการจัดทำเป็นชุด ต่างๆนะคะ อย่างสวยงาม ทั้งนี้เองนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อการอนุรักษ์ผ้าไหมไทยที่กำลังจะถูกลืมเลือนให้กลับมาเป็นที่สนใจด้วยการส่งเสริมการใช้ผ้าไหมจนเป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนะคะ พระองค์ท่านนะคะทรงได้มีการจัดศูนย์ศิลปาชีพนะคะในจังหวัดต่างๆขึ้น เพื่อที่อนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมไทยขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูงานเขียนภาพ งานเขียนภาพนะคะเป็นการวาดภาพระบายสี หรือที่เรียกว่าจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งมีลักษณะโดดเด่นด้วยการใช้สีแบนเรียบ แล้วตัดเส้นด้วยสีเข้มอย่างประณีตบรรจงด้วยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ เรามาดูวัสดุฝุ่นสีที่บดจากหินหรือดินสีนะคะ เมื่อมีการบดสีแล้วนะคะ ก็จะนำมาเขียนภาพบนผนังโบสถ์นะคะ เราก็จะได้ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ที่งดงาม คุณครูนะคะได้นำจิตรกรรมฝาผนังนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูเพิ่มเติมนะคะ ที่เด็กๆได้เห็นภาพอยู่ณตอนนี้นะคะ เป็น ภาพวัดพระศรีรัตนศาสดารามในสมัยรัชกาลที่เจ็ด เป็นภาพจิตรกรรมจากเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ในตอนนี้ก็จะเป็นตอนของศึกมายาลาภนะคะ ที่หนุมานได้มีการอมพระพลาเพื่อให้พระรามได้เข้าไปนอนในปากของหนุมานนั่นเองค่ะ อีกภาพนะคะเป็นจิตรกรรมฝาผนังจากวัดคงคารามนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่มีความสวยงามประณีตเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆนะคะจะสามารถบอกเล่าที่มาของงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนะคะ ในประเภทต่างๆได้นะคะ ทั้งนี้นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆนะคะจะมีความตั้งใจในการทบทวนบทเรียนก่อนที่เราจะสอบในปลายภาคนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เด็กๆโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ